หลายคนนะคะจะโฟกัสผิดจุด ก็คือทำอะไรตามๆคนอื่น ทำแบบที่คนอื่นเขาบอกมา ทำเหมือนกับที่คนอื่นเขาทำมาก่อน อันเนี้ย แล้วเมื่อคุณทำไปแล้ว มัน มันรู้สึกไม่ใช่อ่ะ มันรู้สึกไม่มีความสุข มันรู้สึกไม่สนุก มันรู้สึกอึดอัดใจอ่ะ นั่นหมายความว่าคุณไปผิดทางแล้วนะคะ เมื่อคุณไปผิดทางทำอย่างไร คุณจะต้องทำในสิ่งที่คุณอยากทำค่ะ คุณต้องฟังหัวใจ ฟังตัวคุณเองมากกว่าที่จะฟังคนอื่น อับราฮัมฮิกยังพูดเลยว่า การที่เราจะทำอะไรออกมาได้ดี มันจะต้องออกมาจากใจของเราจริงๆ ออกมาจากความรู้สึกชอบ รู้สึกรัก แล้วรู้สึกที่อยากจะทำแบบนั้นน่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะทำด้วยตัวคุณเอง มันจะทำให้คุณเนี่ยมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ และเมื่อคุณมีความสุข อะไรที่คุณทำมันก็มักจะออกมาดีเสมอ แล้วสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง และการที่เราจะประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนล้วนมีแนวทางมีวิถีเป็นของตัวเราทั้งนั้น มันจะมีรูปแบบที่เหมาะกับเรา ที่อาจจะไม่ต้องเหมือนใครก็ได้ ดังนั้นเนี่ย มันมีวิธีไหนล่ะ ที่ทำให้คุณอ่ะมีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ มีความสุขในสิ่งที่คุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่เป้าหมายตัวนั้นอ่ะได้อ่ะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันเครียด แล้วมันยากสำหรับคุณ แสดงว่าคุณไปผิดทาง รีบเปลี่ยนทางก่อนที่การที่คุณทำสิ่งนั้นไปแล้วเนี่ยมันจะเสียเวลาเปล่า ศูนย์เปล่า แล้วผลลัพธ์ก็คือไม่ได้อะไรเลย นะคะ จงเลือกสิ่งที่เหมาะกับคุณให้มากที่สุด สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสเนี่ย มันมีรูปแบบ มันมีวิธียังไง อันนี้เรามีสอนอยู่ในคอร์สตั้งเป้าหมายให้สอบได้แบบปาฏิหาริย์ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะคิดว่า มันยาก แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ได้ยากเลย ถ้าคุณไปถูกทาง แล้วคุณรู้วิธี นะคะ ดังนั้นเนี่ย คนเราทุกคนนะ เกิดมามีสิทธิ์ที่จะเป็น มีสิทธิ์ที่จะฝัน แล้วก็จะทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นใคร